อ๋อไม่ได้สอน
จริงๆตั้งแต่ก่อนเกษียณผมก็ทำวิชานี้
ครับผมคือวิชาอะไรครับที่อาจารย์สอน
วิชาวิชามนุษย์กับธรรมชาติ
มนุษย์กับธรรมชาติ
คือสอนให้รู้จักว่ามนุษย์คือใคร
ครับผม
คืออะไร
ก็คือสอนที่ที่มาของ
แล้ว ที่จุฬาฮะที่มาของคน
ของมนุษย์ด้วย อ่า
ครับผม
แล้วก็สอนธรรมชาติมันเป็นยังไง
ครับ
และธรรมชาติเขาอยู่กันยังไงแล้วมนุษย์เข้ามาแทรกในธรรมชาติ
อืม
ได้อย่างไร
เราแทรกแล้วมัน
เกิดอะไรขึ้น
แทรกถูกหรือไม่ถูก
โอ้ยโทษ
ครับ
อืม
ผมขอตีของชัยก่อนสักหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
ตีได้ด้วยเหรอ
เออทำไมต้องตี
เพื่ออะไรครับผม
เพื่อเอาเลิกเอาชัยครับ
เหรอ
ครับ
คือกลางวัน ใช้บอกเวลาเขาต้อง
อ่า
อืม
ตีฆ้อง
ครับครับ
เวลากลางวันจึงเป็นโมง
เป็นโมง
โมงโมง
เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง
ครับผม
เก้าโมง
คือตีเจ็ดที
โมงโมง
อ๋อ
ตีแปดที
อ่า
คำว่าโมงนี่มาจากเสียงป่ะครับ
เก้าโมง
ครับ
เก้าโมง
แล้วทุ่มอ่ะ
พอกลางคืนตีกลอง
ทุ่ม ทุ่มทุ่ม
ทุ่ม
อ
ทุ่ม
ก็จะเป็นหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
อ๋อ
อ๋อก็คือเสียงมาทำมาเรียกเป็นโมงเป็นทุ่มอ๋อ
อ่า
คนละที
ได้
เหมือนตุ๊ดเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงมุมนี้ อันนี้เราเรียกว่าเมือง
เมืองกรุงเทพ
กรุงเทพเวลากรุงเทพอ่ะแปลเป็นภาษาฝรั่ง
ครับ
ทำไมไปแปลว่าบางกอก
กรุงเทพมันมาทีหลังเมื่อก่อนเราใช้คำว่าบางกอก
ใช่ครับว่าบางกอก ไม่ใช่ฮะ
บางกอกเนี่ยมันเป็นเมืองตั้งแต่สมัยอยุธยา
ครับผม
คือจริงๆแล้วไอ้ตรงหลังธรรมศาสตร์
ครับ
ตรงนั้นคือคลองไม่ใช่แม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันจะไหลคด เนื่องจากมันอยู่ปลายน้ำ
ครับ
ครับ
เวลาลำน้ำที่ใกล้ทะเลปลายน้ำเนี่ยมันจะไหลคดเคี้ยวทีนี้มันคดไปคดมาทำให้เรือสำเภาเนี่ยมันวิ่งลำบาก
ยากเขาก็เลยขุดลอก
เออเขาขุดลัดเลย
อืม
อ๋อ
ตัดไอ้ตรงที่เว้าตรงนี้แล้วโค้งมาเนี่ยมาเว้าตรงนี้เขาขุดลัดตรงนี้
ครับ ครับ
อันนี้ขุดในสมัยพระเจ้าชัยราชาธิราชเพื่อให้เรือสำเภาเข้าไปค้าขายในอยุธยาได้สะดวกแต่เดิมเรือก็วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าพอต่างชาติเข้ามาขายมากขึ้นชักจะ
ไม่เอาแล้ว
เสี่ยงละเสี่ยงแล้วทำไงพระนารายณ์ก็เลยมาสร้างป้อมปืนสองป้อมอยู่ตรงปากคลองบางกอก
ครับผมอืม
แล้วก็มีโซ่ขึงขวาง
อ่า
เรือทุกลำ
เวลาชาวต่างชาติมาต้องผ่านคลอง
จะมาต้องมาจอด
อ๋
บางกอกอ่า
อ่าต้องมาจอดหน้าคลองบางกอก
อ
ครับ
แล้วก็ตรวจเรือเสร็จเรียบร้อย
ให้เพื่อได้รับอนุญาตอ่า
ครับ
ขอใบอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะหย่อนโซ่ลงครับไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขานัดกันมา
ไปไหน
มาเป็นกองเรือใช่ไหม
ไปไหน
บางกอก
บอกเดี๋ยวเจอกันที่
บางกอก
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 อ๋อฝรั่งก็เลยเรียกบางกอก
ฝรั่งเขาก็จะเรียกเมืองตรงนั้นนะว่าบางกอก
บางกอกบางกอก
อ๋อ
บางกอก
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 ไปตลอด
แบงคอก
ไงไม่ใช่ทุกกอกจะบางกอกเท่านั้น
อืม อืมนะครับ
หัวใจที่ดีที่สุดของการสังเกตคือไม่อธิบาย เมื่อไรก็ตามที่เราชิงอธิบาย คนนั้นจะตาบอด เขาจะไม่เห็นรายละเอียดอื่น นอกจากสิ่งที่เราอธิบาย อาจารย์ยงยุทธ จรรยารักษ์
โหจะเห็นว่าบริเวณเขตของสังฆวาสใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากเห็นไหมฮะแปลว่ามีมีพระอยู่เยอะ
ถ้าเรียกภาษาให้เข้าใจง่ายก็คือหมู่กุฏิของพระสงฆ์นี่คือ
ครับผม
เออ
บริเวณที่อยู่ข้างล่างนี้ทั้งหมดนะครับ
ใช่ทีนี้หลังหมู่กุฏิที่เราเห็นเป็นตึกแถวเนี่ยถ้าถอยหลังไปช่วงที่สร้างวัดเป็นท้องนาทีนี้ไอ้ความที่เป็นท้องนาแล้วมีต้นตาลเยอะ เกิดอะไรขึ้นสะพานอันโน้นอะ ตรงไปเป็นจะเป็นประตูที่เข้าไปในเขตพระนคร
ครับ
ประตูนี้เราเรียกว่าประตูผี
อ่า
อืม
ที่ประตูผีเนี่ยเวลามีคนตายในเมืองเขาก็จะต้องแบกออกมาทางประตู
ผ่านประตูนี้
อืมเอาตัว
ผี
อ่า
นี้
แล้วก็เอาคนตายเนี่ยมาทิ้งที่ทุ่งทิ้งทำไมเพื่อให้แร้งกินก่อนจะเผาเนี่ยเขาต้องกำจัดเศษเนื้อเศษอะไรที่เน่าสลายได้ออกก่อนที่นี่แร้งเยอะ
ครับผม ครับ อืม
ครับ
เขาก็เลยเรียกกันติดปากว่าแร้งวัดสะเกตถัดไปตรงโน้นเห็นเห็นวิหารสูงๆใหญ่ๆไหม
ครับนั่นวัดอะไรครับ
เห็นครับ
วัดสุทัศน์
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาแร้งวัดสะเกตกับเปรตวัดสุทัศน์ เวลาเราขึ้นมาบนภูเขาทองเนี่ย
ครับผม
นอกจากเรามองไกลแล้วเวลาเรามองใกล้เราก็จะเห็นผังของวัดพื้นที่ที่เราเห็นข้างหน้านี้ทั้งหมดเราเรียกว่าเขตพุทธาวาส
ครับ ครับผม
ครับ
ในเขตพุทธาวาสเนี่ยก็จะประกอบด้วยหน้าสุดก็จะเป็นพระอุโบสถ
ครับ
ถัดลงมาก็จะเป็นพระวิหารถัดลงมาก็จะเป็นศาลาการประเรียน
พระวิหาร ครับ
ถัดมาที่ที่เรานั่งนี่คือพระเจดีย์
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในเขตพุทธาวาสจะมีสี่องค์ประกอบ นะครับ
ครับ
มีอุโบสถมีวิหารศาลาการประเรียนและเจดีย์
แล้วก็เจดีย์
ครับ
ตรงจุดนี้เราต้องการดูอะไรเราต้องการหากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นั้นอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ อ้าว
บอกได้ไหมอยู่ตรงไหน
ตรงไหนครับ
แล้วมันไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยฮะกรุงเทพ
ไม่ใช่ใครสร้างกรุงเทพ
อ่ารัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเมืองในสมัยรัชกาลที่หนึ่งอยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้
ครับผม ไม่ใช่แถววัด
นี่คลองคลองรอบกรุงตรงไปตรงเนี้ยเนี่ยที่เห็นเขียวๆเนี่ย
ครับผม
ตรงไปนี้เป็นคลองบางลำพู
อ๋อนี่กำแพงเมืองกรุงป่ะไม่ใช่
อ่านี่กำแพงเมืองกรุงใช่
ใช่ไหมใช่ไหมกำแพงเมืองกรุง
อันไหนอันไหนอันไหน
อ่าเนี่ยกำแพงเมืองนี่ไงตรงนี้เป็นคลองนี่คือคลองคูเมือง
ครับ ครับ
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งคือเมืองรัตนโกสินทร์
ทีนี้คือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือกับ
ในเมืองก็คือในเมืองคือตรงนี้
ทั้งหมดเนี่ยคือในเมืองจนไปติดด้านโน้นก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาพระบรมมหาราชวังอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็ต้องลึกที่สุด
แม่น้ำเจ้าพระยาคือคูเมือง
ครับ
จริงไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลางเมืองอยู่ตรงไหนกลางเมืองก็จะมีวัดถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านจะเป็นวัดหลักเมืองหรือวัดอินทขิล
ตรงไหน อยู่ตรงไหนครับ
เพราะควรจะมีเสาอินทขิลลองดูนะครับจากพระบรมมหาราชวังที่อยู่กำแพงด้านโน้น
ครับ
ครับ
กับตรงนี้กำแพงด้านนี้ตรงจุดกลางอยู่ตรงไหนเสาสีแดงนั่น
ตรงนู้น
อืม
บริเวณแถววัด
ระหว่างเสาชิงช้าไปพระบรมมหาราชวังกับเสาชิงช้ามานี่
น่าจะกลางเท่าๆ
เท่ากัน
เห็นไหม
กัน
กลาง
กลางเมือง
เพราะนั้นนั่นคือกลางเมือง
กลางเมืองกรุงเทพอะฮะ
ครับ
ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ครับ
เอ่อขณะนี้เรามาอยู่ริมคลองรอบกรุง
คลองรอบกรุง
ครับผม
คลองนี้คือคลองรอบกรุงที่โค้งไปเนี่ยนะฮะเพราะนั้นจะเห็นว่าคลองรอบกรุงคือคลองคูเมือง
ครับผม
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
คือป้องกันข้าศึกใช่ไหมฮะ
เอาไว้ป้องกันข้าศึก
เราจะเห็นป้อมนี่เลย
เพราะฉะนั้นก็จะเห็น
ครับผม
เห็นป้อมปืนใหญ่
ป้อมฮะป้อมปืนสำหรับป้องกันข้าศึกที่จะข้ามคลองเข้ามานั่นคือกระบวนการในอดีตพอมาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าเราพัฒนาบ้านเมืองของเรา
ครับ
ให้หลุดจากคำกล่าวอ้างว่าเป็นอานารยประเทศ
คือ uncivilization
ครับ
Uncivilization ให้มาเป็นอารยประเทศหนึ่งเราปรับปรุงเรื่องกฎหมายสองเราปรับปรุงเรื่องอาคารบ้านเรือนให้เสมอเหมือนกับเขาดังนั้นรัชกาลที่ห้าก็เลยทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีอารยธรรมนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสะพานนี้เป็นสะพานที่สวยมากอันหนึ่งที่สร้างด้วยหินอ่อนแล้ว
ครับ
ว่าเหมือนลักษณะศิลปะแบบยุโรป
ก็ใช้สถาปัตยกรรม
ใช
อ่า
่
เห็นเห็นหัวแกะไหมฮะเห็นไหมฮะเป็นสถาปัตยกรรมแบบกรีกเห็นไหมฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีเรือไวกิ้ง
ครับผม
นะครับมีอะไรต่ออะไรที่ประเทศต่างๆในยุโรปมี
ครับ
เราก็มี
เราก็มีเราก็ทำได้ขณะนี้เรามาสู่ถนนราชดำเนินกลางคำว่าราชดำเนินแปลว่าอะไร
ครับ ก็ดำเนินเดินเนี่ยฮะ
เป็นที่ที่
แปลว่ากษัตริย์เสด็จ
ก็จะเดิน
กิจต่างๆ
จากพระบรมมหาราชวังไปยังที่ประทับคือพระราชวังสวนดุสิต
ครับ ครับ
อ๋อ
ซึ่งอยู่ตรงปลายถนนแต่ตรงนี้มีสิ่งน่าสนใจลานทั้งหมดนี้เราเรียกว่าลานมหาเจษฎาบดินทร์
ครับ
มหาเจษฎา
ทีนี้ อย่างที่บอกลานเจษฎาบดินทร์เนี่ย
ครับ
ทำไมเขามาเลือกสร้างตรงนี้เพราะว่าประตูเมืองจะอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาอาคันตุกะที่มาเยี่ยมกรุงเทพ
จะมารับกุญแจเมืองที่นี่
ก็จะมารับ
ใช่
อ๋อ
กุญแจที่นี่
ที่ลานเจษฎาบดินทร์นี้
อ่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดของกรุงเทพมหานคร
ครับ
คือ
คือ
พระโลหะปราสาท
ใช่โลหะปราสาทข้างบนโลหะปราสาทก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
อ่า ครับ
ที่ในหลวงพระราชทานมา
ครับ
ครับผม
แล้วก็ให้มาประดิษฐานไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นเราจะมีที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุองค์จริงๆเนี่ยอยู่สองที่
คือ
ยอดภูเขาทอง
กับ
ครับ
กับที่บนโลหะปราสาท
ในประเทศไทยเหรอครับ
โลหะปราสาท
ในประเทศไทย
ตอนนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบ ห้า เรื่องราวที่น่าสนใจที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับกรุงเทพในช่วงนี้เลยครับ
Top ไฟว์